สวัสดีค่ะ โหราทีวีเรืออาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมิถุนกันนะคะ ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ได้รับความโชคดีจากการยกย้ายเรือนของดาวพระพฤหัสบดีในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ การยกย้ายจากเรือนมรณะขึ้นสู่เรือนสุภะจากทุสถานภพขึ้นสู่สุภภพนะคะ แล้วก็เป็นการแยกตัวจากการที่ถูกกุมด้วยดาวพระเสาร์นะคะ ถึงอย่างไรก็ดีดาวพระเสาร์ก็เป็นกาลกินีของดาวพระพฤหัสบดีนะ เพราะนั้นการยกย้ายครั้งนี้ถือเป็นการเปิดตัวนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะเป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของชีวิตของชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนทีเดียวนะคะ แต่ต้องไประวังในช่วงที่ดาวพระฤหัสบดีท่านยกย้ายเรียกว่าเดินพักและพักราศีจากราศีกุมมาสู่ราศีมังกรอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน อันนั้นความมรณะจะมาสู่ท่านอีกนะคะค่ะแต่นี้ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ถือว่า ดีขึ้นนะคะ แต่ยังอยู่บนพื้นฐานของความยุ่งยาก เนื่องจากดาวพระฤหัสบดีเนี่ยมาสถิตเรือนสุภภพ ก็จริงนะคะ แต่อยู่ในเรือนของพระราหูหนึ่งตัวเองเป็นกาลกินีของพระราหูนะคะ สองพระราหูสถิตอยู่ในเรือนวินาศนะคะ เหมือนกับเรามาอยู่ในบ้านของคนที่กำลังเป็นวินาศนะคะกำลังมีปัญหานะนะราหูสองสี่สามแทรกซ้อนสิบสองนะคะนะปัญหามากมายนะไม่ไม่แค่อยู่ในเรือนวินาศเท่านั้น ท่านยังมาอยู่กุ้มกับดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์อีกนะคะ อันนี้การการที่มาอยู่กลุ่มเนี่ยนะแหมดังแบบสุริยคราสมาเลยนะความมืดมิดในเวลากลางวันชีวิตเนี่ยบางทีนะถ้าเราไม่มีแบบแบบความตั้งมั่นสติที่ดีจริงๆเนี่ยนะก็จะทำให้เราเนี่ยมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดหลงผิดนะคะ โดยเฉพาะดาวพระฤหัสบดีเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ ดาว การงานแล้วก็ดาว คู่ครองความรักคู่หุ้นส่วนนะ เพราะนั้นความผิดพลาดหลงผิดในเรื่องของความรักคู่ครองคู่หุ้นส่วนนะคะ แล้วการงานอาจจะเกิดขึ้นอาจจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดสำหรับคนที่เริ่มเปิดตัวในสิ่งที่ดีๆนะ ก็อย่าแบบว่าโอ๊ยดีแล้วดีแล้วตัดสินใจอะไรเร็วๆ เพราะว่าดาวพระราหูก็ยังกุมอยู่กับดาวพระพุธนะ เรื่องเอกสารสัญญาการติดต่อสื่อสารการเจรจาการเซ็นสัญญายังต้องระมัดระวังนะนะ แล้วก็ดาวพระศุกร์ท่านก็ยังอยู่ตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมจนถึงวันที่ หกพฤษภาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเพราะนั้น ความไม่น่าไว้วางใจยังเกิดขึ้นแน่นอนนะคะค่ะ เพราะเป็นเรือนทุสถานภพนะ เรียกว่า อย่าประมาทนะ แม้ว่าในช่วงนี้จะรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นดีขึ้นนะคะเจอหมอดียาดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้การเงินการทองเนี่ยเรียกว่าผู้มีบุญใหญ่มาสู่เราแล้วเราจะรับไหมแน่นะคะอยู่อย่างนี้เลยอย่าปล่อยให้โอกาสนี้นะเลยไปโดยที่เราไม่ไม่มีความรู้สึกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนี้เลยนะคะเพราะดีแน่นอนนะตามวิถีแห่งดวงดาวนะคะแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยซึ่ง ท่านกำลังยกย้ายด้วยท่านเดินเสิร์ชนะในเดือนพฤษภาคมนะวันที่หกเนี่ยพฤษภาเนี่ยท่านยกย้ายจากราศีเมษเนี่ยเรือนลาภะมาสู่เรือนวินาศไม่ดีแล้วการเงินไม่ดีแล้วนะระวังนะถูกทรยศหักหลังถูกโกงเนี่ยถูกคู่หลอกก็ได้นะคะหรือว่าเสียคู่หรือว่ามีเรื่องกับคู่หรืออาจจะมีการเดินทางแยกย้ายจากกันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าติดกันเป็นคู่แฝดเลยนะช่วงนี้แต่หลังวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะดาวพระศุกร์ก็จะมากุมลัคนาอยู่ในเรือนพระพุธแหมมีเสน่ห์เหลือหลายและกุมกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวมาจากเรือนโชคลาภเนี่ยสุขปากหวานอังคารรับเอานะคะสุขปากหวานอังคารรับเอานะแล้วเดี๋ยววันที่สองมิถุนายนพระอังคารจะเดินมาที่เรือนการเงินอีกนะคะลาภะกระดุมพระเนี่ยไม่รวยคราวนี้ไม่รู้จะไปรวยคราวไหนแล้วนะคะดีนะคะ พอดีเนี่ยจะดีทั้งการเงินการงานความรักคู่ครองนะหมอดียาดีก็มาแล้วนะคะนะเพราะนั้น จึงเป็นโอกาสเริ่มต้นในการ เริ่มเข้าสู่สิ่งที่ดีงามความสุขของชีวิตนะสิ่งที่รอคอยที่สะบักสะบอมที่โอ้ปัญหาอะไรมากมายทุกโศกโรคภัยว่าอย่างนั้นเถอะนะเอ่อเข้ามาสู่มาเยือนพอดาวพฤหัสบดีมานะขอให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรวินาศสันติไปเลยนะคะเนี่ยต้องอธิษฐานอย่างนั้นเลยนะคะนะเพราะดาวบุญมาแล้วแต่เราก็อย่าอยู่เฉยนะต้องพยายามนะแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลด้วยเพราะว่าในเรือนลาภะของเราเนี่ยยังมีดาวพระฤหัสบดีอยู่สถิตอยู่ด้วยเพราะนั้นเราอาจจะมีโชคมีลาภอย่างปาฏิหาริย์โดยเฉพาะดาวพระเกศเนี่ยนะคะในวันที่สิบสามพฤษภาคมยกย้ายจากเรือนปุตตะขึ้นสู่ท่านเดินย้อนจากมาสู่ราศีกัน นะซึ่งในเป็นเรือนพันธุนะเลขบ้านเลขรถเนี่ยเอาเลยนะคะนะ ดูเลยหรือว่าเลขที่อยู่ในบ้านหรือโทรศัพท์ก็ได้โทรศัพท์มือถือเนี่ยที่เราถืออยู่ที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยนะหรือเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถเนี่ยอาจจะให้คุณอย่างปาฏิหาริย์เทพเทวาอารักษ์เรานะเพราะว่า ดาวพระดาวพระมฤตยูก็สถิตเรือนลาภะดาวพระฤหัสบดีสุภะดาวพระเกศ พันธุนะคะ สุภภพที่ ทำมุมปลายหอกนะคะ ทำมุมปลายหอกศูนย์ห้าเก้านะ มาช่วยเจ้าชะตาทีเดียวนะคะถึงอย่างไรก็ดีเราก็อย่าประมาทเนื่องจากดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภาพไปสถิตเรือนวินาศเรายังเกี่ยวข้องกับเรื่องรถเรือนะในความยุ่งยากคดีความนะระวังอุบัติเหตุด้วยนะก็อย่าประมาทถึงแม้เราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองการเงินการทองดีขึ้นดาวพระศุกร์เนี่ยการยกย้ายในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยมากุมลัคนาเนี่ย ถือว่าดีมากนะตอนที่ท่านสถิตอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยท่านก็เป็นเกษตราธิบดีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหรือหลายสิ่งหลายอย่างร้ายจะกลายเป็นดีมีการสูญเสียแต่ก็ว่าจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็ระวังสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเราอาจจะมีความสูญเสียที่ทำที่ทำให้เกิดคุณประโยชน์กับเรานะเช่นได้มรดกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องระมัดระวังสุขภาพของคนในบ้านคนรักคนใกล้ชิดนะจากเกษตราธิบดีเนี่ยมาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธมีเสน่ห์เหลือหลายได้สิ่งดีๆที่มากมายนะมาทั้งมาจากฟ้ามาจากพื้นปฐพีพระแม่ธรณีก็ให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็สุขปากหวานอังคารรับเอานะ ดาวพระอังคารก็มาจากเรือนของโชคลาภนะแม้จะมีอุปสรรคบ้างเพราะมาจากเรือนอริด้วยแต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะด้วยพลังของดาวพระพฤหัสบดีที่คุมดวงนี้ทั้งดวงในเรือนสุภะนะคะนะแล้วก็ดาวพระศุกร์ก็มาเป็นอุดมเกณฑ์อีกนะคะนะแล้วก็ การยกย้ายครั้งนี้ไม่ว่าจะดาวเล็กดาวใหญ่กำลังยกย้ายขึ้นสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะจากที่ดาวพฤหัสบดีมาเนี่ยดาวอื่นยังยังยังไม่ดีเท่าไหร่เลยอย่างเงี้ยนะก็ค่อยๆค่อยๆเดินนะดาวพระศุกร์ก็จากเกษตราธิบดีก็จริงแต่สถิตอยู่ในเรือนวินาศมากลุ่มลัคนาเป็นอุดมเกณฑ์อย่างเงี้ยแล้วก็มาสถิตมาสถิตคู่กับดาวพระอังคารดาวพระอังคารก็เป็นดาวการเงินเอ้ยเป็นดาวโชคลาภพอดาวโชคลาภมาสถิต ในเรือนกระดุมพระลาภะอีกโอ้ยกระดุมพระลาภะไปลาภะกระดุมพระนะเพราะนั้นจะมีโชคมีลาภแน่จะมีโชคมีลาภอย่างปาฏิหาริย์นะคะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับพระมฤตยูพระมฤตยูก็ เกี่ยวข้องกับพระเกศแล้วก็พระพฤหัสบดีอีกนะคะทำมุมปลายหอกกันเพราะนั้นอะไรอะไรมันจะเป็นเรื่องของของเรียกว่าเหมือนกับปาฏิหาริย์เหมือนกับสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงหรือมีการสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสัญญาการพูดอีกระวังปากแตก <laughs> โดนสุนัขกัดโดนเขี้ยวและอุบัติเหตุรถเรือเพราะว่าพระราหูก็คือรถเรือจึงอย่างไรก็ดีพระราหูสองสี่สามแทรกซ้อนสิบสองเนี่ยเราก็ต้องยังระมัดระวังก็เรียกว่ายังทุลักทุเลนะทุระทุราโยก็ยังทุรักทุเลอยู่นะคะค่ะเพราะฉะนั้น ถึงท่านจะดีแล้วแต่ดีบนพื้นฐานแห่งความยุ่งยากที่เป็นมาแต่อดีตนะเพราะนั้นท่านอย่าประมาททีเดียวนะคะชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนยังเคลียร์ได้ไม่หมดแน่นอนนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับนะเพราะว่า ดีแล้วนะดีแล้วนะแต่ พระราหูเนี่ย ยังสถิตอยู่ในเรือนวินาศเดี๋ยวพระราหูมาสถิตในเรือนลาภะเนี่ยเรียกว่าสุภลาภะเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ก็จะดีขึ้นแน่นอนนะคะเราก็ค่อยๆอยู่กับดวงดาวให้เป็นดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวแห่งการเดินทางไกลดาวแห่งการศึกษาที่เรียนไม่จบก็จะจบก็จะจบนะที่ไม่ได้เรียนก็จะได้เรียนนะคะหรือมีโอกาสศึกษาต่อนะในต่างถิ่นแดนไกลแต่ตอนนี้โควิดระบาดนะก็ก็เรียนออนไลน์นะคะเรียนใช้อะไรที่เป็นโซเชียลก็ทำไปอย่างนี้เลยนะคะแล้วพระราหูก็คือการต่างประเทศเหมือนกันหรือถ้าเราติดต่ออยู่กับต่างประเทศนะทางประเทศจีนไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วขาวๆจีนๆเนี่ยญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะอาจารย์กำลังจะบอกว่าชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนกำลังก้าวขึ้นสู่ความดีงามนะ ดีงามมีโชคมีลาภการเงินดีการงานดีนะคะ การเงินดีผู้มีบุญใหญ่มาหาแล้วนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะทรัพย์สินที่ที่แบบว่าบางทีไม่น่าได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ยังต้องระมัดระวัง สิ่งเก่าก่อนที่เรายังเคลียร์ไม่หมดนะเรายัง มีปัญหาติดตัวมานะหรือในปัจจุบันนี้นะปัญหาต่างๆเหล่านั้นที่ตามมาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการทำเอกสารสัญญาในเรื่องการตกลงดีๆเพราะว่ามีโอกาสถูกหักหลังถูกโกงอะไรอย่างเงี้ย ดาวพระพุธเนี่ยเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมก็ได้นะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแล้วก็พระราหูนี่เรื่องของการ เรื่องของเรียกว่าหวยหุ้นก็ได้การเสี่ยงโชคนะนะอันนี้อาจจะซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกโกงโกงอะไรถูกโกงวันที่อะไรอย่างเงี้ยนะเช่นงวดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงวดวันที่เท่าไหร่งวดวันที่สิบหกเนี่ยสิบหกเมษายนโอ้ยดีใจถูกลอตเตอรี่แต่ปรากฏว่าลอตเตอรี่เป็นวันที่หนึ่งเมษายนอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเกิดขึ้นนะเรียกว่าถูกเล็กถูกน้อยถูกใหญ่เนี่ยมีโอกาสแน่นอนในชีวิตหนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยอุ๊ยตายแล้วเราซื้อลอตเตอรี่แต่ทำไมซื้อลอตเตอรี่ผิดวันแล้วและถูกรางวัลอีกนะคะแหมถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเสียใจไปทั้งชีวิตเลยนะคะเราก็ต้องระมัดระวังเอานะแต่ว่าความสูญเสียต่างๆเนี่ยมันมันจะมันจะผ่อนหนักเป็นเบานะแล้วก็สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาถือเป็นจังหวะดวงขึ้นและเป็นการเริ่มต้น การที่อาจจะพบสิ่งดีๆ แล้วก็ดวงขึ้นนะยกเว้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยาถึง แปด พฤศจิกาก็ระวังเอาไว้สักหน่อยเพราะดาวพฤหัสบดีท่านพักราศีจากราศีกุมไปสู่ราศี มังกรจากสุภภพไปสู่มรณะอีกครั้งนะคะนะอย่างไรก็ดีในช่วงเดือนพฤษภาคมถือเป็นเดือนที่ดีของท่านนะคะค่ะขอให้ชาวราศีมิถุนและทุกท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ